ได้มาเบิกอันนี้น้ำเพิ่นเซ อ่ะไปลงมา
โอ้ผม
เอาบ้าง
โอ้
อ่าฮ่าเดียว
อ้าว ผมนึกว่าใครขโมยรถมอเตอร์ไซค์ผมไปเนี่ย
เอา ยืมรถมอเตอร์ไซค์ไปโหลดคลิปครับ
อ๋อโหลดคลิปโหลดไกลไหม
นะ ไกลครับโรงเรียนครับ
กี่เอ้ยไม่กี่ไม่ไกลเท่าไหร่นี่
ก็ขี่ไปประมาณสักเขาเรียกอะไรประมาณกี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรโอ้ยอยู่นั้น
สี่ร้อยเมตร อ่า
เกือบสามโลยัง
ฮะที่ไหน
ที่บ้านเก่าของเราไง
อ๋อนะครับ ฝั่งไอ้คนบุญเหรอครับ
โอ้เซเซมาเลยนะครับโหลดคลิปทีเดียวเซมาเลยเป็นไร
เป็นอะไรไอ้ทำไมกุมตรงนั้น
เออ เออ
เซมาส่งเลยนะ
นี่ก็มา
เอานั่นสินั่นสิ
ตุ้มโฮมนะครับนี่
รอตั้งนานแล้วนะนี่
พี่เดียวเป็นไงบ้างครับน่าอยู่ไหม
อ้าวเปลี่ยนประเด็นแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถามเรื่องโหลดคลิปมันไปโหลดที่ไหนทำไมเซมา
อ๋อโหลดโรงเรียนของครูวันชัย
เหมือนขา
ฮะ
ขาต่อยกันมาเลยขาเดินอ่ะเป๋ๆมา
อ๋อผมก็เดินตานี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานก็เหนื่อยครับเหนื่อยทุกวันฮะ
เอ อ เหนื่อยทุกวันเลย เซไหมแต่ก่อน
ฮะ
เซเดินเซไหมแต่ก่อน
แต่ก่อนเหรอครับไม่เทนะไม่เท
ฮะ
เมื่อวานนี้ถามยาก
โอ้เดี๋ยวไฟมาเลยเดี๋ยว
เอ็มเดอร์
ถามยากเลย
ไฟก่อน
แต่ก่อนเขาเขาเดินเซไหม
ก็ไม่นะ
ไม่เหรอ
ใช่
วันนี้ทำไมเขาเดินเซ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันปกติเขาเป็นคนแข็งแรง
เออ เอ๊ะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูรถผมนะว่ามันมีปัญหาอะไรมัน
ใช่ไม่มี
โช้คมันแข็งไปหรืออะไรยังไงนะ
ใช่แต่ว่าสตาร์ทติดยากหน่อย
อืม ทำไม
ฮะ
เฮ้ยมันก็ไม่คุ้นมือมั้ง
ก็ว่าไม่คุ้นมือแหละมันก็ประมาณสองสามทีถึงติด
เออ ต้องยืมบ่อยๆใช่ไหม
ฮะ
ต้องยืมบ่อยๆใช่ไหมถึงจะคุ้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวมันไม่ยากเนาะ
ต้องยิ้มบ่อยๆ
อ่าต้องยืมบ่อย
มาจอดใครจะขี่ก็ได้เนาะสมรถเนาะ
ไปเออไปปักซอยเนี่ย
ก็นี่นะครับตอน
น่ารักนะ
บ่ายๆนะครับพี่มันจะพี่มีพี่นะ
เนี่ย คนขายของนะน่ารัก
พี่อะไรนะครับ
อืม
ชื่อพี่อะไรนะครับเนี่ย
พี่มะลิ
พี่มะลิเนาะ
อ่า
น้องเอ็มเดอร์ก็เนี่ย เขาเอิ้น เขาเอิ้นอย่างเอิ้นนี่
อันไหน
มาตั้งแมงบี้แมงแมงบี้แมงบี้ของผมนี่ก็มาตั้งแลนด์มาร์คใหม่นะครับนะมันมีที่อยู่ใหม่แล้วนะครับ ที่บ้านโนนหอมนะครับ
อ่าพี่รุธ กลับมาแล้วหิวเลย
หิวอีก ป๊าด
หมดแรงด้วยไหนมา
หมดแรงนะ
เฮ้ยไปตั้งเป็นเกือบสองชั่วโมงที่จริง เน็ตเน็ตแถวนี้มันดีอยู่แล้วสัญญาณน่ะ
เออเอ็มก็โหลดเนี่ยสามคลิปแล้วเนี่ย
ทำไมคุณไปนาน กี่คลิปกี่คลิป
นั่นแหละเพิ่นไปเดี๋ยวเราก็
สามครับ
เอฟลงคลิปกันอยู่เนี่ย
สามคลิป
แล้วก็สามคลิปนะเนี่ย
เนาะ
คลิปละสามสิบนาทีครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวนะเราดูของเราก่อนเรากี่นาที
ป้า
ก็พอกันแหละ
หมดแรงหิวข้าว
เอา
ข้าวหน้า
ขอขอ
เข้าสูตรเลยเนาะ
ขอต่อไอ้
อืม
หมดแรง
ไวไฟกับประมุกไหม ฮะคราวหน้าขอไวไฟกับประมุกไหมขอแชร์ไวไฟกับประมุก
เออแล้วจ่ายเงิน บอกป้ามกป้ามกไม่อยู่ไม่
นี่นะครับนี่ก็คือแลนด์มาร์คใหม่ของแมงบี้ของเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าเราใช้ ไวไฟ ตรงนี้แมงกะบี้ก็ไม่มีข้ออ้างแต่ไกลสิ
เออมันจะได้อยู่ในสายหูสายตาไง
เออ
อืม ให้พี่มารีบไปคุยกับเจมุกเลย
อืม
คนกันเองอยู่แล้วเราก็หารหารหาร
นั่นแหละหันหารกับป้ามุก
อืม ไม่กี่ตังค์หรอกเดือนนึง
ไม่ได้ออกไปข้างนอกอะเนาะ
อืมใช่
อืม
อืม
โอ้
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมคนมันหิวนะใช้พลังเยอะ ตุปัดตุเปเลย
ออกเลยนะ
นี่ก็คือแลนด์มาร์คใหม่นะครับ บ้าน ที่ใหม่ที่แมงกะบี้จะมา ทำบ้านที่พักอาศัยเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นเถียงนา ป้าเถียง ถ้าเถียงนาน้อยนี่ผมชอบนะ หึ แม่นบอเฮ้ยเอาอารมณ์นี้แหละสุดยอดเลย แล้วก็มีอ่า นี่ครับฝั่งนี้ก็ ยังไม่ได้ดำนานะครับนะพี่น้อง ตรงนี้ก็มี นาข้าวนะครับของเป็นรู้สึกจะเป็นที่อาจารย์วันชัยนี่แหละครับ ก็เป็นที่ที่น่าอยู่มากนะครับนะ ซึ่งก็ เป็นธรรมชาติ ซึ่งก็เหมาะกับ แมงกะบี้ที่จะมาอยู่ เพราะชอบธรรมชาติอยู่แล้ว โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นพื้น เป็นพื้น ดินที่ถมแล้วนะครับ ปรับอีกหน่อยแล้วก็เอาตู้คอนเทนเนอร์หรือเอา บ้าน น็อกดาวน์นั้นมาลงก็เป็นนั้นว่าอยู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ด้านในของตัวบ้านนะครับ โอ้ตรงนั้นก็จะมีสระนะครับ เราจะไม่ไปใกล้นะ เพราะว่า กลัวบางทีเขาเลี้ยงจระเข้กลัวจระเข้จะงับเรานะ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้นี่ครับ มีหญ้ามี ปลูกนะครับ เจ้าของที่เนี่ย อารมณ์ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ดูๆแล้วจะเป็น เป็นคนอารมณ์ศิลป์นะครับ มีไม้เก่านะครับ รากไม้นะครับ โอ้สุดยอด ยอดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หญ้านะครับ หญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวนะครับ เพราะว่าแถวๆนี้เขาจะเลี้ยงวัว เป็นวัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเลยนะครับแถวนี้ก็จะปลูกหญ้าพวกนี้ไว้ เนี่ย กินแล้วนี่จะ เป็นวัวพันธุ์เนื้อกินแล้วก็ หญ้าพวกนี้มันวิตามินมันจะสูงครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ